สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นกันนะครับมีคนขอช่วยทำให้ดูหน่อยนะครับว่าผมทำอะไรบ้างและในรูปเนี่ยก็จะเป็นวัตถุดิบที่ผมเตรียมไว้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ใส่เนยนะครับก็เดี๋ยวเราจะเอาหอมใหญ่นะครับลงไปผัดนะครับ ตอนนี้หอมใหญ่ของเราก็ได้ที่แล้วนะครับใส่เยอะนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะใส่วัตถุดิบต่อไปก็คือเนื้อนะครับลงไปผัดต่อ ตอนเนื้อของเราเริ่มจะสุกแล้วนะครับเราก็จะใส่น้ำลงไปเพื่อเราจะตุ๋นต่อนะครับแล้วเราก็จะเปิดไฟไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะตุ๋นให้เนื้อเรานิ่มนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำของเราก็ได้เดือดแล้วนะครับเราก็จะใส่แครอทลงไป ต้มนะครับ แล้วก็ใส่มัน ฝรั่งนะครับลงไปต้มด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะต้มไปเรื่อยๆนะครับ จนมันเริ่มนิ่มนะครับ เนื่องจากวัตถุดิบเยอะนะครับเกือบจะล้นหม้อกันเข้าไปแล้วเชียว ก็เป็นหน้าตาของแกงกะหรี่ ที่เราตุ๋นกันไว้พักใหญ่ๆกันนะครับ สีก็จะ สวยๆหน่อยนะครับเริ่มน้ำเริ่มจะหดลงไปหน่อยละ ต่อไปเราก็จะใส่แอปเปิลที่เราได้ขูดไว้นะครับให้มันเป็นฝอยๆนะครับเพื่อเพิ่มความข้นของน้ำนะครับ ตอนนี้น้ำของเราก็เริ่มจะข้นขึ้นแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ สาลี่ขูดลงไปนะครับ เพื่อจะเพิ่มรสชาติความหวานนะครับ เพราะว่า วิธีของผมผมจะไม่ใส่น้ำตาลนะครับ แต่ใส่สาลี่เพื่อเพิ่มความหวานแล้วก็ความข้นนะครับของเนื้อสาลี่ลงไป ตอนนี้นะครับเราก็ได้เตรียม ก้อนแกงกะหรี่นะครับ แล้วก็เทลงไปนะครับ เพื่อจะผสมกับ น้ำที่เราเตรียมไว้นะครับ เพื่อจะได้เป็น แกงกะหรี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มคนให้ ผงแกงกะหรี่ก้อนนะครับ เข้ากับน้ำที่เราได้ต้มไว้นะครับ พอแกงกะหรี่เริ่มเข้าที่กันนะครับ เริ่มออกสีนะครับ หลังจากนี้เราก็ใส่เครื่องปรุงได้ตามใจชอบเลยนะครับ ก็ สีก็จะข้นๆหน่อยนะครับ ถ้าใครชอบสีข้นกว่านี้ก็ใส่ช็อกโกแลตลงไปนะครับ ถ้าใครอยากได้หวานก็น้ำตาลนะครับ เติมพริกลงไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นแกงกะหรี่ที่เราต้มแล้วก็ปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะตักใส่จาน ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับคลิปนะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดถูกใจกัน ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ